ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางสวนได้สั่งน้ำยาเร่งราก ปกติจะใช้ น้ำยาเร่งรากของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้าได้ทดลองสั่ง จากแอป Shopee มานะครับ เป็น ยี่ห้อ T-Rex ก่อนหน้าสั่งมา 2 ขวดนะครับ แล้ว เมื่อทดลองใช้งานก็ได้ผลดีกว่าตัวที่เคยใช้นะครับ คือ น้ำยาของตัวที่เคยใช้เนี่ยมันจะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ แล้วก็เหมือนกับ จะมีตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำยาจะออกสีน้ำเงิน เข้มๆสีครามนะครับ คล้ายสีกับ เข้มกว่าสีของตัวขวดนี้นะครับ ซึ่งเมื่อทดลองใช้งานนะครับ นำมาใช้กับการเร่งรากไผ่หรือว่าต้นไม้ในการตอนกิ่งไผ่ หรือว่าต้นหม่อนนะครับ การเกิดรากค่อนข้างที่จะดีมาก คือ ใช้ดีนะครับ ผมเลยสั่งมาอีก 2 ขวด ชุดนี้ก็เป็น T-Rex B1 Start วิตามิน B1 B1 นะครับ เหมาะสำหรับกิ่งตอนปักชำแล้วก็แช่เมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับขวดใหญ่นี้คือปริมาณสุทธิ 1 ลิตร ทางสวนสั่งมาอยู่ที่ขวดละ 120 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ เมื่อรวมค่าส่งจะตกอยู่ที่ประมาณ100ต่อขวดจะตกอยู่ ประมาณนะครับ เพราะว่าจะมีโค้ดลดเป็นช่วง ก็จะอยู่ที่ประมาณ100 120 นี่แหละครับ เพราะว่าได้ส่งฟรีด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ทดลองสั่งมาใช้ได้นะครับ หรือว่าดูตามร้าน ขาย สินค้าเกษตร แต่ว่าที่ ตามร้านที่สกลที่ผมเคยใช้หรือว่าไปซื้อนะครับ จะอยู่ที่ประมาณขวดละ 150 บาท แต่นี้สั่งมาอยู่ที่ขวดละ 120 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่ากว่านะครับ ดีกว่าขับรถไปซื้อเอง